ก็วันนี้จัดกันเต็มๆเลยครับดูซิจะขับเป็นหรือเปล่ากินเลยจะกินอะไรกินไม่เผ็ดเหรอ สนุกกว่าขี่บานาน่าโบ๊ทอ่ะ
อ่ะ
มันไปมันไปได้นานด้วย สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family ครับ มาถึงไหนกันแล้วเนี่ยปองคุณ
ทะเลจะเล่นเจ็ตสกีแล้วก็เป็นชุดอยู่
อ๋อเรามันอยู่ที่หาดจอมเทียนของ จังหวัดชลบุรีนะครับตอนนี้อยู่แถวพัทยานะครับพี่น้องโอ้มีอะไรไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกินข้าวกินปลากันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปองคุณจะไปขี่อะไรไม่รู้
เจ็ตสกี
ขับเป็นขับเองเลยนะไม่ขับนะ
มันจะเหมือนอะไรนะซาเล้งบ้านเรานั่นแหละ
อ๋อขับซาเล้งปองคุณบอกขับซาเล้งเป็นก็ต้องขับเจ็ตสกีได้ใช่ไหม
ขับซาเล้งที่เวลาขับแล้วจะตกหลุมขึ้นตกขึ้นตก
อ่า
ประมาณนั้น
อ่า พอถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกินข้าวกินปลากันก่อนมาถึงทะเลจะกินอะไรเนี่ย
มาถึงทะเลต้องกินตำมะม่วง
อ๋อสั่ง
ตำมะม่วงกับตำกล้วย
อ๋อสั่งตำมะม่วงกับตำกล้วย อ่านี่อยู่ชายหาดแถวหาดจอมเทียนครับนะ
กินตำกล้วย
ก็ อี พี นี้เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราจะไปพาปอคุณไปขี่เจ็ตสกีหรือซาเล้งทะเลนั่นเอง ปอคุณบอก
ซาเล้งทะเล
เออปอคุณบอกขี่ขี่ซาเล้งเป็นก็ต้องขี่เจ็ตสกีได้ใช่ไหม
ผมขี่เป็นเพราะยายสอน
เออ ก็วันนี้จัดกันเต็มๆเลยครับดูซิจะขับเป็นหรือเปล่า เขาบอกให้เดินหน้าจะถอยหลังหรือเปล่า
ทริปของปองคุณใกล้จบแล้วนะคะ
เออ
ทำเต็มที่เลย เด็กๆจะไปโรงเรียนแล้ว
มากี่วันเนี่ย
แต่เล่นคนเดียวก็เหงาเหงานะ
เออเอาก็เดี๋ยวก็ต้องไปด้วยกันดิต้องให้ผู้ปกครองไปด้วยสิ
อ๋อ
แต่ถ้าขับเป็นแล้วเขาบอกว่าถ้าขับเป็นก็เล่นคนเดียวได้เลย
โอ้ยเดี๋ยวก็ไปชนคนอื่นไงรถมันวิ่งนี่เห็นไหมเจ็ตสกีเต็มทะเลอยู่เนี่ยดูดิ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
เนี่ยนะเขาก็ขับไปกันมาเดี๋ยวไปชนกันนะดิตึงอ่าอยู่นั่นนะ
ไปชุน เดี๋ยวเรากินข้าวก่อน กินข้าวให้มีแรงก่อนแล้วค่อยไปเล่น
เอามาแล้วครับ ตำมะม่วงอ่าตำมะม่วงแล้วนี่
อืมตำกล้วยตำกล้วยเด็ดมาก
ตำกล้วย ตำกล้วยแล้วมีไก่ย่าง มีข้าวเหนียวบางคนกินอะไรไม่รู้
คุณกินไอ้นั่น
อืม
ให้กรอบ อ่ะ ที่มึงตำกล้วย
เราน่าจะมาขายของแถวนี้เนาะ
สุดยอดเลยนะ
แพงมาก แพงกว่าเราสามเท่าตัว
สุดยอดเลย
จานละร้อย
อืมชิมดูโรงเรียน
ทุกอย่างจานละร้อยหมดอย่างต่ำถ้าถ้ากินกันที่ร้านร้อยแปดสิบนะ <laughs> ถ้าซื้อไปเองจานละร้อย อ่ากินเลยกินนั่งกินกันไปเก็บบรรยากาศกันแป๊บนะก็บรรยากาศมาเที่ยวพัทยา อย่ามาบ่อย
อย่ามาก่อน
<laughs> มาบ่อยนี่ไม่ไหว
หมดตังค์แล้ว
เออ มาถึงนี่ก็อยากกินส้มตำไก่ย่างครับกินอาหารทะเลมาหลายวันซ้อนแล้วนะอืม
ได้
กินอาหารทะเลมานานนี่กินอะไร
นะจะกินส้มตำกินเนี่ย
อ๋อปลาหมึก กินสองวันติดเลยปลาหมึกอ่ะ
อยากกินเหรอ อ่า ไม่กินเหรอเอากินตำมะม่วงเหรออ่ะ
ทำไมพ่อไม่ค่อยพูด
พูดอะไร
ไม่รู้เมื่อกี้เงียบแบบเงียบอ่ะ
กินเลยจะกินอะไรกินไม่เผ็ดเหรอ
ไม่ไม่โอ๊ยโอ๊ย
อ่ะ
ชิมดู
อืม
มัน <chuckles> ไออ่ะที่นี่ไอ <chuckles>
กินน้ำกล้วยต้องไอ
อ่า <chuckles> แกล้งไอหรือเปล่าเนี่ย
แล้วคำ
<chuckles>
แล้วคำแรกจะมะเขือ
อืม
อืม
ถ้าถ้าไอจริงมันจะพูดพูดแบบ จะไอแล้วเราจะพูดมันจะแบบเสียงกดโคตรต่ำ
อ๋อ
อ่าถูก บึงพริกไหมพริกจังเม็ดนี่
<chuckles>
เธอสั่งแบบแซ่บๆเลยนะ
ไม่เขาบอกเขาบอกว่าเอาตามใจ
พ่อค้าเลยนะไหม
อ่า ร้านนี้ทำตามใจแม่ค้าพ่อค้าเลย
อืม อันนี้อร่อย
อ่ะ
อือหือเผ็ดเผ็ดแล้วมาเจอร้อนร้อน
เป็นไงปองคุณ เผ็ดเยอะเลยใช่ไหม
เผ็ดเผ็ดแล้วมาเจอร้อนนี่แบบ
ไม่ได้มา รับก่อนล่าสุดที่เรามาพาย่ามาหาหมอประมาณกี่เดือน สี่เดือนก่อนพอพอโรงเรียนกลับไปโรงเรียนก็นั่นแหละจะออกข่าวแหละ ที่เรามาพัทยาแล้วเรากลับไปแล้วก็โรงเรียนก็นั่นไงตอนนี้ก็กลับมาอีกทีแต่ตอนนั้นมาไม่มีซุ้มอย่างนี้นะ
ค่ะ
ยังไม่มีเขายังไม่เปิดนะครับตอนนี้
เขายังไม่เปิดให้นั่งเที่ยว
พอรอบนี้มาก็เขาก็เปิดเต็มที่แล้วนะ โอ้ก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้เห็นครับตัวนี้ ชาร์จแบตรถมาเต็มที่เลยนะนะ
ค่ะ
Family ตลอนทัวร์คนนี้น่าจะ พอนอนหน้าเซเว่น
อยู่ อ่าอยู่นี่ยาวๆเลย
อืม
เต็มที่เลยบางคุณอ่ะ ดำปีให้เนี้ย
แล้วพรุ่งนี้เราจะ <coughs> ไอจริงว่ะ
<laughs>
แม่รู้ไหมเมื่อกี้ลูกข้างลูกข้างอะไหม
กินตำกล้วยต้องไอ
อ๋อที่เธอนับไหมเหรอ
อืม
แล้วฉันไม่ไอเขาบอกเป็นปอบอย่างนี้เหรออืมอ๋อ
อืม แต่เธอคิดเธอก็ไม่ไอเนาะ
ไม่ไอฉันน่าจะเป็นปอบจริงๆอ่ะ
ก็ตอนแรกแม่ไอไปแล้วไม่เห็น
อ๋อ
แม่ไออ่ะ
<chuckles> กลัวแม่เป็นปอบ
อืม
ปอบมีจริงซะที่ไหนล่ะ
อืม
มาพัทยามาสั่งลูกชิ้นทอดกิน
<chuckles> นี่นี่นี่ อยากกินเนาะคนมันอยากเนาะปองคุณเนาะ
เอาเยอะครับครับครับ อ่ะเดี๋ยวนั่งกินกันไปครับเดี๋ยวเดินกินข้าวเสร็จจะไปเปลี่ยนชุดก่อน
หลอกด่าแม่หรือเปล่าเนี่ย อ้าวเดี๋ยวให้นี่เอาปองคุณพ่อชิม
แม่ไม่ใช่เด็กบ้านนอก
โอ้นี่ตำมะม่วงกุ้งสดอ่ะมันก็แพงหน่อยทีเนาะเนี่ยมันเป็นตำมะม่วงกุ้งสด
แม่ แม่ไม่ใช่เด็กบ้านนอกแต่แม่เป็นผู้ใหญ่บ้านนอก
เราแค่มาจากต่างจังหวัดเฉยๆ
แซ่บปะ
ลงทุนซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
เรามาลองมาขายสักเดือนไหมลุงเด่น เราอาจจะได้เงินกลับบ้านอยู่นะ
ประเทศเปิดแล้ว อืมอ้าววันหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่าสองหมื่นเนาะขายสุดนี่
ได้ได้ได้
ก็จานละร้อยละร้อยน่ะ
บานาน่าโบ๊ทนี่เห็นคนเล่นอ่ะ
วันหนึ่ง
ร้อยคนก็ได้แล้วเนี่ย
แล้วคนก็หมื่นเลยนะ
อ่า
วันหนึ่งได้เยอะกว่าร้อยคุกอ่ะ
ได้ได้แน่นอนเพราะว่า
ก็ดู เพราะไม่มีพักเลยอ่ะ
ดูดูดูลูกค้าที่นั่งเขาก็กินส้มตำกันหมดเลยอ่ะ
เราสั่งไปนี่เลยครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้
ก็ แต่ว่าได้กำไรวันละหมื่นสองหมื่น บ้านเรากว่าจะทำงานได้หมื่นอย่างนี้หาหายากเนาะ
อืม
ที่นี่หมื่นหนึ่งหาวันเดียว
อ่าโอเคค่ะ
มันไอ้คันอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะให้ปองคุณไปขี่รถไอ้
มันจะแน่นไหมเนี่ยพ่อ
ซาเล้งได้ได้อยู่
เอาแน่นๆเด้อ
ได้ได้ได้ครับตรงนี้
โอ้ยทำไมน้องเก่งยังเลยน่ะ เอาแน่นๆเลยเด้อ
ไปไกลอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
ที่เขาบอกตรงนี้จราการจราจรมันเยอะให้ไปขี่
ไกลๆเลยเหรอ
เลนนอกกันหน่อยเออ
ตื่นเต้นว่ะ
นักท่องเที่ยวเขาก็เล่นเยอะแต่เอาไปไกลหน่อย
อืมนักท่องเที่ยวเยอะ เดี๋ยวมารอบหน้าพาแม่ไปด้วยนะ
สี่โมงสี่สิบห้าเอ้ยสี่โมงสี่สิบห้าอ่ะ
ป้าทำไมไม่ถอดนาฬิกาเลย
เอาถอดไปไหนบ้างนาฬิกา นาฬิกากันน้ำอยู่แล้วเว้ย
รู้อยู่ก่อนเป็น
เราจะรู้เวลาเหรอเวลาไม่มีนาฬิกาจะกลับมาได้ยังไงอ่ะดูพระอาทิตย์เหรอ
อ๋อ
ขี่ยังไงเนี่ย เอาขาข้างหน้าเอาครับเลย เอาครับ
บางคุณจะขึ้นไปขับนะครับ
ครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้โห หันหน้ามาหน่อยครับหันหน้ามาหน่อย ปังคุณปังคุณ คุณหันหน้าก่อน โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
สตาร์ท ครับ ครับ เอาเพิ่มเติมตอนตอน โอ้ตัวเราตอนแล้วครับ ไม่ได้อยู่มอเตอร์ไซค์มา ไปเลยครับ
กี่บาทอะซื้อหน่อย
เป็นไงกันบ้างครับ สนุกไหม
บอกคุณขับสุขสนุกกว่าขี่บานาน่าโบ๊ทอ่ะ
อ่ะ
มันไปมันไปได้นานด้วย
ผมอยากเล่นเอาไปมาตอนแรกๆอ่ะขับยังไม่ค่อยถนัดแบบ กดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยพ่อเดี๋ยวเครื่องมันจะพังพ่อขี่แทนผมแบบโคตรนานอ่ะ
ไป ว่านานเลย
สนุกดีอยู่ ครึ่งชั่วโมงในทะเลนี่ก็นานอยู่นะนานกว่ากี่
ตอนนั้นผมจะพาพ่อแล้ว ไปทางนี้เอามีเรือ ไปทางนี้ก็เผลอกดไง เรือเกือบคว่ำ
อ่า อ๋อเกือบคว่ำเลย
คว่ำคว่ำไม่ใช่ข้าม
คว่ำ <laughs> กินพูดผิด
คว่ำ
อ่า
ใช่ไหม
สนุกไหมครับ
หัวใจเต้นแรงเกิน
บอก
อ๋อ
ต่อยแล้ว
บอกคุณบอกเอาอีกรอบนึงไหมบอก
โอ้พอแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวปีหน้านะปีหน้าปองคุณ
อะไรกี่บาทอ่ะ
ปองคุณขับเป็นแล้วปีหน้านะพาแม่ไปนะ
เออปีหน้าต้องพาพาแม่ขี่แม่ขี่
ได้
อืม
ได้
รู้แล้วใช่ไหม
จะแบบ ปีหน้าจะแบบสะบัดก้นเลยพุ่ม
โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นอย่าแม่หัวใจวายตาย เอาแบบปกติที่ลูกขับนั่นแหละ
ไม่ต้องรอปีหน้าก็ได้ปิดเทอมปิดเทอมอีกรอบนึงก็มาแล้ว
ตอนนั้นพ่อผมจะเอาเท้าไว้หนีบกับผมแล้วกอดขาผมอยู่ดีๆเร่งเร่งแรงนิดนึงปล่อยปล่อยปล่อยมือออกจากเข่าขาหายนี่นึกว่าพ่อตกเรือไปแล้วเงียบเงียบด้วย
พอคุณบอกเวลาขี่ต้องเอาเท้าไปใกล้ๆกันหน่อยเดี๋ยวพ่อตกน้ำ
อ๋อกลัวพ่อตกน้ำ
จะได้ช่วย
กลัวพ่อหายเออกลัวจะได้ช่วย
อ๋อ
ให้เอาให้เอาตีนไปเหยียบ
โอ้รักพ่อ
เพราะว่าเพราะว่าบางคนผมผมยาวมันจะเหมือนทุ่นอะ
เท้าไว้
ทุ่นกลมๆเหมือนบอล
อ่า แล้วมันจะทำอะไร
ก็ สะบัดเรือเข้าไปช่วย
เออ สนุกสนุกว่าวันนี้กับกับวันก่อนที่ระยองอันไหนสนุกกว่ากัน
คงไม่ได้ทิ้งหรอก โอ้วันนี้นั่นแหละ
วันนี้สนุกกว่ากันเยอะนะ
ขับเองสนุกกว่าเยอะ
อ่า
เออ
เอาเอง
แต่ถ้าแต่ถ้าขี่สุดแต่ถ้ากดเร็วสุดนี่มันจะเป็นยังไง
นี่ปองคุณ
อันตราย
เด็กชายปองคุณพรหมเมืองถ้าอยากขับนานๆนะปองคุณก็เก็บตังค์วันละอ่าได้ไปโรงเรียนวันละสี่สิบบาทใช่ไหมเก็บวันละยี่สิบยี่สิบยี่สิบปีหน้าได้ขับหลายรอบแน่นอน
ถ้าเก็บถ้าเก็บวันละยี่สิบแบบปีหน้าซื้อซื้อเองได้เลยแหละ ซื้อซื้อเจ็ตสกีเดี๋ยวซื้อให้เลยแหละ
เออ
Yes
เอามาฝากพ่อไว้เนี่ย
โอ้
ฝากพ่อดีกว่าไม่ซื้อไปไม่ไปซื้อ Roblox gift card ละให้แก้มยิ้ม
อ่า
ตอนนี้ไม่ซื้อละ
อ่า
ซื้อเจ็ตสกีดีกว่า
อ่า เวลาขับเขาให้กดตัวไหนนะเขากดยังไง
มันจะมีคันเร่งใช่ไหม
อ่า
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เร่งแล้วมันไม่ไป
แล้วทำไง
เพราะว่าถ้าเราไม่เร่งกดปุ่มมันก็ไปเหมือนเดิมใช่ไหม
มันไม่มันไม่ได้เป็นคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์มันมันบีบเอา
อ๋อให้บีบ ยังค่ะ
แต่ บอด
ยังครับ
ด้านซ้ายมันจะให้บิดเนาะ
เช็ดนาฬิกาก็เช็ดหน้าต่อ
ด้านซ้ายมันจะให้บิดแต่ผมไม่บิดผมกดเอา
อ่า
บางทีก็แบบหัวใจเต้นแรงเกินไปเผลอกด
สรุปว่าสรุปว่ามาพัทยานี่ดีกว่าไประยองใช่ไหม
พ่อเกือบหงายหลัง
สนุกคนละแบบเนาะ
แต่ตรงนี้ลงไปไม่ไม่กี่ไม่กี่เมตรก็แบบ
ตรงนี้ไม่แสบเมื่อคืนคุณไปเล่นที่หาด อี โอ ดี ที่สัตหีบ
มันมีแมงอะไรไม่รู้กัดอะ
มีแมงกะพรุนแล้วมีแมงลูกกัดจุ๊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 
ไอ
แมงกะพรุนนี่น่ากลัวมาก คือเจ็ตสกีน้องเขากล้าขับได้คนเดียวได้ไง
เอาไปอาบน้ำไหม
ไม่ไม่จะเดี๋ยวจะเล่นทะเลต่อ
โอ้
น้องเขากล้าขับคนเดียวได้ไงอะตัวตัวเล็กกว่าผมอีกอะ
เอา เอาน้องเขาอยู่เขาชำนาญแล้วลูก
เขาเขาโตมากับนี่เนี่ย
ทุกอย่างมันก็ต้องชำนาญเอออืมเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเรือนะเขาก็
พอเขาโตมาไง
อืมไปอาบน้ำไหมล่ะ
ขับเล่นเออ
ไม่ไม่ เล่นทะเล
งั้นก็ไปเล่นไป
ไปเล่นเลยไปเล่นไปเล่นไป
เดี๋ยวไปอาบน้ำกัน
ไป
ไป
แล้วถ้าเราซื้อมาจะเล่นไหน
โอ้มันต้องมีเทรลเลอร์เทรลเลอร์ติดหลังรถกระบะไงไปลงเจอเขื่อนที่ไหนก็ไปได้หมดอ่ะ
รถเรามันมีที่ลากเรืออยู่แล้วแหละ
เห็นไหมรถพ่อซื้อที่มันมีรถเทรลเลอร์ลากอยู่แล้วน่ะ
รถรถกระบะหรือรถอะไร
ขอให้ตัวเองเก็บตังค์เถอะนะเออมันไม่มีมันไม่ยากหรอกที่หาเล่นอ่ะ
ได้
บ้านเราน้ำเยอะ
แต่แค่เล่นอ่างเก็บน้ำห้วยดินดำเงี้ย
เล่นน้ำ ของชลประทาน
เออ
โอ้ตายพอดี
<laughs> อะไรนะเอาไปเล่นคลองชลประทานหนึ่งวันน่ะ
อ่า
หนึ่งหมื่นบาทหายไปกับตาเลยแหละ
อ่าพังเลยดิ
เอาไปเล่นห้วยดินดำเขาจะไม่ด่า
ไม่รู้ถ้ามันเสียไม่รู้ไปซ่อมไหนด้วยนะไปอยู่เชียงรายอ่ะ
<laughs> ลากมาซ่อนที่พัทยา
<laughs> เพราะไม่มีไม่มีใครชำนาญเรื่องเจ็ตสกี
ก็เหมือนพ่อเป่าเป่าลมมานั้นผมแตกไงเป่าสกูตเตอร์แตก
อ๋อ
ล้อแตกอะกว่าจะได้เล่นซึมเศร้าไปหลายวันเลย
อ๋อซึมเศร้าไปหลายวันเลยโอเคไปไปไปเล่นน้ำทะเลต่อนะไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะบ้าเพจ้า
เอาได้ความไปเที่ยวไกลแล้วคนลงเด่น เคยเบิ่งอยู่บ่ครับ
เออค่ะ
ไปไอ้ขายมวนบ่ ขายมวนบ่
ตามอยู่ตามอยู่ เอารถตู้เอาเนี่ย
รถตู้มาครับ มาหลายมือแล้วมาตั้งแต่วันที่หกแล้ว
ไม่เผ็ดค่ะเอาเกลือเด็กน้ำ
เอ่อปานกลาง
จ้าปานกลางปานกลาง
กุ้งเต้นครับขายตามหาดจอมเทียนนี่แหละเนาะ คน
ว่าไงมาเกี่ยวหมอมาซื้อแล้วว่าจะกระมากไปแล้วคุณ
ใส่ปลาร้าบ่
ใส่เลยเอาแซ่บๆ
อืม อืมเขาบอกอย่าไปถ่ายหน้าเขานะเดี๋ยวเทศกิจจะจับอ่ะเขาขายกันเต็มอยู่นะ
โอ้เหรอ
ไม่ได้ถ่ายหน้าเนี่ยถ่ายแต่กุ้ง
อ๋อ
<laughs> ถ่ายป้ายได้ไหม <laughs> ป้ายที่เต็มเต็ม
ไอ เอฟ ซี มากตัวนี่
อืม
ไม่เห็นหน้าดอก
อยู่อยู่พัทยาก็ยังมีอยู่นะห้าสิบบาทอ่ะ
ขายเป็นช็อตนี่ไง
เออโอ้ก็ได้เยอะอยู่
<laughs> ขายเป็นช็อต <laughs> ว่ามาให้ไปเขย่า
ไปเอากุ้งไหนมาจากไหนอะพี่แถวเนี้ย
แบบริ้วครับ
แบบริ้ว
โอ้
ไกลกว่า
อ่า
มีคนมาส่งแล้วพี่ขับรถไปเอาเอง
เขามาส่งครับแต่ผมไม่กลับครับประมาณ ก็ไกลอยู่บางทีก็ระยองบ้างอะไรบ้าง
โอ้นะครับมอบอืมครับ มาจะมาทะเลแต่เรามากินกุ้งน้ำจืดนะครับพี่น้องนะ มาทะเลฮะ
ของมันของมันขาดมาได้
อ่ะมาทะเลมากินกุ้งน้ำจืด เอาแบบแซ่บนัวใส่ปลาร้าเข้าไปด้วย ร้านนี้ถูกสุดละห้าสิบบาทละ
นับเบิ่งกันได้พ่อบอจ้า
โอ้ไม่ครับเจ๊ฝ้ายนับเหรียญนะตอนนี้ <laughs> มา
<laughs>
เธอมาพัทยาแค่วันเดียวเธอนับเหรียญแล้วเหรอ
เอ้ยมันสั่นมาได้แล้วมันมันเหมือนแล้วจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเด้อขอบคุณนะครับขอบคุณไหนครับ ครับครับเอฟ
จ้า
ซี เอฟ ซี
แล้วเราไปเขย่ากัน
แหมมาพัทยามาทะเลสามวันเองได้นับเหรียญกันแล้วครับพี่น้องตอนนี้ มันไม่ธรรมดาแล้วนะ เนี่ยพอคุณยังไม่ยอมขึ้นจากน้ำครับขึ้นมาดูตัวดำปีแน่นอน
ยังค่ะ
ไม่ใช่ไฮโลนะ เออแต่แต่กุ้งเผาแต่ว่ากุ้งนี่ถูกเลยเนาะ
อุ้ยมันมันมันรั่วตัวนี้
พอแล้ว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 
ให้มันตายก่อนมันจ กระเด็นเหรอ
คือเมนูนี้ถูกกว่าเพื่อนห้าสิบบาทเนี่ยไม่อยู่แถวนี้ไม่มีเมนูห้าสิบบาทครับ
ไม่มีราคาติดด้วยเด้อจะบอกให้
เออ
ถามบอกว่ายังไปส่งยังไปส่ง
ไปส่งอย่างเดียว
สั่งเลยครับเดี๋ยวไปส่งยังไม่ส่งอยู่ เอาเอาเลยนะ
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
ดราม่าหรือเปล่าเนี่ยอยากกินอ่ะก็ก็เป็นอย่างนั้นนะ
อืม อะไรกุ้งเต้นเหรอผมไม่เป็นไรเขาก็กินกันมานมนานแล้ว กุ้งเต้นกินกุ้งกินกุ้งเต้นไม่เป็นไรแต่ถ้ากินหมึกช็อตละเป็นเขาบอกตอนนี้มันมาใหม่ไง
จริงเหรอโอ้ย
หมึกตัวหนึ่งเนี่ยเขาดราม่ากันเยอะแต่ถ้ากินกุ้งเต้นเป็นเป็นเป็นโขงเนี่ยไม่เป็นไร
ขออนุญาตนะจ๊ะ อืมหอมปะล่ะ
ฮะ
หอมปะล่ะ เดี๋ยวกัน ยืมหน้าใส่อีกนะ
กุ้งมาจากแปดริ้วครับพี่น้อง
หวานหวานหวาน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูหัวหน้ากิจก่อนที่ยังไงวะ
อ่ะ อุ้ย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  นอนไงไม่ได้
โอ้ยเดนมันออกเหมือนแล้วมันถึงลงทะเลแล้ว
เอาเอาเอาก็เปิดฝาไว้กว้างๆสิ
อืม
ปิดฝาไว้สิ
อืม อืม อืม
มันนั่นแหละบ้างพี่ยังไม่หิว ดูปองคุณครับพี่น้อง
เดี๋ยวเรียกปลาคุณมากินหน่อย
เด็กดอยมาทะเลนานๆมาทะเลที เอาเอาจนมืดครับ ชวนไปอาบน้ำก็ไม่ไปนะ
เก็บใส่นี่ก่อน
คุณดำอีกนะฮะ เด็กดอยเด็กดอยมาเที่ยวทะเลครับ มาแล้วครับพี่น้องหลังจากโอ้โหปองคุณ
หืม
หน้าเริ่มจะไม่มีเลือดฝาดแล้วนะหน้าจะดำปีๆหน่อยๆเล่นเจ็ตสกีมาสนุกไหมครับวันนี้
ก็ไปเล่นเจ็ตสกีมา สนุกมาก
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีภารกิจต่อเราจะไปบ้านใครนะพรุ่งนี้
ปูมอย
เออพรุ่งนี้เราไปนอนบ้านปู่มอยกันครับอ่าก็
พ่อของพ่อ
ภารกิจ เออพ่อของพ่อ <laughs> ก็คือปู่ใช่ไหม ไอ้เหยิน ก็
ฮะ
ก็พรุ่งนี้
เรียกเย็น
คืนนี้เราจะนอนกันแล้วครับพี่นี้คืนนี้นะพี่น้องก็จะพักผ่อนกันเต็มที่นะครับวันนี้ก็จะนอนกันละเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางกันต่อเนาะ ก็ ไม่เหนื่อยเหรอเล่นน้ำทะเลมาทั้งวันเนี่ย
ทิ้งพรุ่งนี้มี ไม่อยากเล่นอีกเลยด้วยซ้ำโดยเฉพาะเจ็ตสกี
โอ้ ครับอ่ะสุดยอดสุดยอด ก็คืนนี้เอาเปิดแอร์หน่อยพวกคุณ
ทำไมต้องเปิดด้วย
โอเคงั้นคืนนี้เราไม่เปิดแอร์เนาะคืนหนึ่งนะครับ
โอเคเปิดก็ได้
เอาเปิดก็เปิดสิเปิดแล้วเราจะปิดไฟเราจะปิดคลิปกันละเราจะนอนกันละนะให้พวกคุณเปิดแอร์เย็น
แต่พ่อเปิดประตูเลยนะ
ๆไม่เป็นไรเราเปิดก่อน แล้วก็มาทุกคืนก็จะนอนเปิดแอร์ตลอดนะครับถ้านอนอุทยานก็เสียบปลั๊กเอาแต่ว่าคืนนี้แบตเตอรี่เราเต็มเนี่ยแบตเตอรี่เราเหลือเยอะครับ
นิดเดียวเอง
เนี่ย
นิดเดียว น้อย
อืมอ่ะก็ นอนกันไป
ถ้าเปิดได้สองสามคืนนี่มันจะดีมาก
ใช่ไหม ไปละคืนนี้สำหรับใครอ่า ที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูมารับชมให้ความเมตตากับครอบครัวลุงเด่นเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปนะครับบางคุณไปนะครับบ๊ายบายง่วงนอนกันมากนะครับจะนอนแล้วนะจ้าบ๊ายบาย
บาย